อดิศร ย้อนเบิ่งแยงพีรกรรมย้ำแต่กี้ อุดมการณ์มั่นคงแข็งแรงดี มามือนี้ ยังหนักแน่นบ่ไหวเอง งามแนวห่วงแห่งพรรคสังคมนิยม เฮาซื่นสมธงแดงผืนงามเด่น สู้แดดลมดวงเดือนดวงตะเวน ตอบโต้ผู้เข่นฆ่าประชาชน ย้อนเส้นทางดาวแดงเป็นดาวเขียว จำได้บ่อาย ย้อนเส้นทางดาวแดงเป็นดาวเขียว สั้นคดเคี้ยวแต่บ่เปลี่ยนแนวถนน เชื่อในความเสมอภาคของผู้คน ประชาธิปไตยบ่จำนนอมาตยา จากสหายสอนไซในวัยนั้น เติบชะกัน เติบสกันประสบการณ์เพิ่มมูลค่า แจ่มแจ้งเจนย่างบาทก้าวเดินมา ลำแคนอ้ายยังนำพาเพลงเสรี ลำแคนอ้ายยังนำพาเพลงเสรี ปาดพรมนิ้ว เป่าลำนำลายเอียง ก็หวานแวว กังวานทุกถิ่นที่ นำพาทัศนะผ่านดนตรี มีทุกอย่างแม่นเฮามีประชาชนแม่นบ่
ค่ะ ก็จากไม้หนึ่ง ก.กุนทีนะคะ กวีประชาชนนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นบทกวีเหมือนกันนะคะ จากมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณ์ขอกราบเรียนเชิญค่ะ บทกวีจากมหาจุฬาลงกรณ์ค่ะ